สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะฮะผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการป้องกันบั๊กที่ทุกคนเนี่ยจะเจอในภาษา JavaScript นั่นเองนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับหากทุกคนไม่รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไร หรือว่าบั๊กนั้นเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรเนี่ยมันอาจจะทำให้เราปวดหัวได้นะครับวันนี้ผมเลยจะมาพาทุกคนนะครับมาดูว่าบั๊กแต่ละตัวที่เราเนี่ยอาจจะเจอใน JavaScript มีตัวไหนบ้าง แล้วก็จะพามาดูวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้ปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม มาดูปัญหาแรกนะครับที่ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยเจอนะครับ นั่นก็คือการสร้างฟังก์ชัน สอง ตัวที่มีชื่อเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสร้างฟังก์ชันตัวแรกนะครับ ชื่อว่า sum ก็จะรับ parameter มา สอง ตัวนะครับ แล้วผมก็จะ return a บวก b นะฮะ จากนั้นผมจะมีฟังก์ชันตัวที่สองนะครับ ก็จะชื่อ sum เหมือนกัน แต่ฟังก์ชันตัวนี้ผมจะรับ parameter มา สาม ตัวนะครับ แล้วก็ return a บวก b บวก c จากนั้นนะครับผมก็จะสร้างตัวแปรชื่อว่า total มา จากนั้นผมก็จะมีการเรียกใช้ฟังก์ชัน sum นะครับ แล้วผมจะส่งนะฮะข้อมูลไป สอง ตัว ก็คือ หนึ่ง กับ สอง นะครับ แล้วเราลองมา console log ดูนะฮะ ผมก็จะ log total นะครับ โอเค ซึ่งตรงนี้ฮะทุกคนจะเห็นว่าเจ้า editor ของเราเนี่ย มันก็แจ้งนะครับว่ามันมีฟังก์ชันที่ชื่อซ้ำกันอยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ มันจะแจ้งทางคอนโซลอยู่ก็คือ identifier sum has already been declared นะครับ โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ย ไอตัวคอนโซลที่ Code Sandbox เนี่ย มันแจ้ง error นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นอ่าคอนโซลของ DevTool ดูนะฮะ อ่า ตรงนี้ครับ เดี๋ยวให้ทุกคนเคลียร์นะครับ แล้วก็ copy code นะครับ แล้วมาวางลงไป กด enter นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันจะออกมาเป็น none นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้ก็คือเราเนี่ยมีการสร้างฟังก์ชันมา สอง ตัว แล้วไอ้ฟังก์ชันตัวที่สองเนี่ย มันจะทำการ override ฟังก์ชันตัวแรกก็คือแทนที่นั่นเองนะครับ ดังนั้นเวลาที่เรามีการเรียกใช้นะครับฟังก์ชัน sum เนี่ย มันจะเป็นการเรียกใช้ตัวที่ สอง นั่นเองนะครับ จะเป็นตัวที่เราเนี่ยประกาศล่าสุดนั่นเอง มันจะถูก invoke หรือว่าถูกเรียกใช้นั่นเองนะครับ ดังนั้นพอเราส่งค่าไปก็คือ หนึ่ง กับ สอง เนี่ย มันส่งไปไม่ครบนะครับ ตรงนี้มันก็จะออกมาเป็น none ก็คือ not a number นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าลองส่งค่าให้ครบดูนะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองนะครับทำการเรียกใช้มันใหม่นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะส่งค่าไปให้ครบเลยนะ ผมจะส่งเป็นเลข สาม ไปด้วยนะครับ แล้วลองกด enter ดู อ่า ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าค่ามันจะออกมาเป็น หก ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามก็จะเป็น หก นะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้ฟังก์ชันที่มันถูกเรียกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันตัวที่ สอง ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนระวังไว้ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถสร้างฟังก์ชันที่ชื่อเหมือนกันได้ใน JavaScript นั่นเองนะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาหรือว่าบั๊กเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูเรื่องที่สองนะครับ ก็คือทุกคนน่าจะเคยนะครับทำการเชื่อมต่อหรือว่า concatenation แทนที่จะเป็นการ addition หรือว่าการเพิ่มค่านั่นเองนะครับ การบวกค่าอะไรพวกนี้นะฮะ ก็มาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมขอสร้างฟอร์มก่อน อ่า ตรงนี้ผมจะสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ ซึ่งในฟอร์มนี้ครับ ผมก็จะมี input นะฮะ ผมจะมี ไอ ดี นะครับ เอ็น โอ หนึ่ง แล้วก็จะมี value นะครับ หนึ่ง นะฮะ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ เอ็น โอ สอง value สอง นะครับ โอเค แล้วก็มาที่ JavaScript นะครับ ผมจะทำการสร้างตัวแปร เอ็น โอ หนึ่ง นะฮะ แล้วผมก็จะใช้ document get element by id ผมก็จะ get id อ่า ในส่วนของ เอ็น โอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ผมจะดึงค่าจาก input มา ก็จะมีการใช้ property value ตามนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น เอ็น โอ สอง เอ็น โอ สอง ตามนี้นะครับ โอเค จากนั้นเนี่ย ผมจะสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งชื่อว่า sum นะครับ แล้วก็ผมจะดึงตัวแปร เอ็น โอ หนึ่ง มาทำการบวกกับ เอ็น โอ สอง นะครับ แล้วผมจะ console log นะฮะ sum อ่ะ ตรงนี้ครับ มาดูที่ console นะฮะ ทุกคนจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันออกมาเป็นอะไรครับ สิบสอง นะครับ ทำไมมันออกมาเป็น สิบสอง ทั้งๆที่หนึ่งบวกสอง มันควรจะได้ สาม ใช่ไหมนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะฮะ ก็คือตรงเนี้ยนะครับ เราเนี่ยมีการ concatenate มัน หรือว่าเป็นการเชื่อม string นะครับ โดยใช้เครื่องหมายบวกนั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่าจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆเนี่ย ก็คือตรงเนี้ยผมจะมีการทำแบบนี้ครับ ก็คือเรามีการสร้างตัวแปรใช่ไหมฮะ no หนึ่ง แล้วเก็บค่า string หนึ่ง ไว้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น string สอง นะครับ จากนั้นพอเรามาบวกกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเราเอา string หนึ่ง มาบวกกับ string สอง นั่นเองนะครับ มันเลยเป็นผลลัพธ์ออกมาเป็น สิบสอง นั่นเอง ก็คือ หนึ่ง เชื่อมกับ สอง ก็กลายเป็น สิบสอง นะครับ ในการที่เราเนี่ยจะนำมันมาบวกกันนะครับ เราจะต้องทำให้ไอ้ค่าที่เรา get มาเนี่ยมันเป็นตัวเลขซะก่อนนะครับ ในการที่เราจะทำค่าให้เป็นตัวเลขเนี่ย ก็คือเราจะต้องทำการแปลงมันนั่นเองนะฮะ ในการแปลงเนี่ยเราสามารถใช้ฟังก์ชันนะครับ เป็น built-in function number นะครับ จาก string ไปเป็น number ได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเรียกใช้ฟังก์ชัน number นะครับ ส่งตัวแปร เอ็น โอ หนึ่ง ไป แล้วก็ตรงนี้ฮะ number โอเค ตามนี้ครับ อ่า ผลลัพธ์ที่ได้ครับ ที่คอนโซลทุกคนจะเห็นว่าค่าที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเลข สาม แล้วก็คือ หนึ่ง บวกกับ สอง จะกลายเป็น สาม นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เผื่อหลายคนสงสัยว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอ่าตัวเลขแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น string ล่ะนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมจะให้มันเป็นตัวเลขนะ แต่ว่าตัวที่สองเนี่ยผมจะลบฟังก์ชัน number ออกไป ซึ่งไอตัวที่สองเนี่ยเป็น string ใช่ไหมฮะ ก็มาดูที่ console ครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวเลขและอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น string นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเหมือนเดิมเลยก็คือมันจะเป็นการ concatenate กันนั่นเองนะฮะ ก็ตรงนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยปวดหัวได้นั่นเองนะฮะ มาดูเรื่องต่อไปนะครับทุกคนนั่นก็คือการลืมปิด semicolon นั่นเองนะครับ ซึ่งในภาษา JavaScript เนี่ยมันจะมีตัว automatic semicolon insertion นะครับ มันจะเป็นนกลไกของการปิด semicolon ให้เราอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลืมปิดมันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูตัวอย่างโค้ดตามนี้ครับ อย่างเช่นผมเนี่ยมีฟังก์ชันชื่อว่า get game object นะฮะ แล้วผมมีการ return จากนั้นผมเนี่ยก็จะเคาะบรรทัดลงมา แล้วผมจะมี object นะครับ name ชื่อว่า fortnite นะฮะ อ่ะ ตามนี้ฮะ แล้วที่เนี้ยผมจะลอง console log นะฮะ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน get game object นะฮะ อ่ะ ตรงนี้ผลลัพธ์ที่ได้ทุกคนจะพบกับว่ามันจะขึ้นเป็น undefined นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการให้มัน return เป็น object ใช่ไหมนะครับ สังเกตโค้ดตรงนี้ดีๆครับ ก็คือเราเนี่ยมีการตัดบรรทัดลงมาใช่ไหมครับ ดังนั้นภาษา JavaScript เนี่ยมันจะทำการปิด semicolon ให้เราเลยอัตโนมัติ ในกรณีที่เราลืมแบบนี้นะครับ ในการป้องกันตัวนี้ครับ ก็ให้ทุกคนระวังไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดทุกคนต้องการที่จะ return object นะฮะ ก็ให้เขียนอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับ แบบนี้นะ หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค ก็ลองกด save ดู เห็นไหม ทุกคนก็จะเห็นว่าที่ console เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันจะ return เป็น object property name แล้วก็ value fortnite ตามนี้นั่นเองนะครับ เรื่องต่อไปนะครับทุกคนก็คือการสร้าง callback ใน loop นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องเนี้ยทุกคนอาจจะเคยเจอนะครับ ก็คือเวลาที่เรามีการใช้ตัวแปร แล้วก็สร้าง callback ใน loop นะฮะ เดี๋ยวผมมาให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็คือผมมีตัวแปร i เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วผมมีการใช้ while loop นะครับ ถ้า i น้อยกว่า สาม นะครับ ผมก็จะให้มีการใช้ set timeout นะฮะ แล้วก็ return ข้างในนี้ผมก็จะให้มัน console log i นะฮะ จากนั้นนะครับ ผมก็จะ set นะฮะ ระยะเวลานะครับ หลังจาก ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ย ผมก็จะให้มันทำงานนะครับ จากนั้นผมจะดึงตัวแปร i มา เซตให้มันบวกหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้นะฮะ ทุกคนจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันจะออกมาเป็น สาม สาม ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็คือใน while loop เนี่ยนะฮะ เรามีการสร้าง สาม callback ที่มีการอ้างอิงถึงตัวแปรเดิมนะครับ ก็คือตัวแปร i นั่นเองนะฮะ เมื่อพวก callback พวกนี้นะครับ มันถูกเรียกนะฮะ มันก็จะทำการแสดงผลข้อมูลตัวล่าสุดของตัวแปร i นั่นก็คือ สาม นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยน่าจะคาดหวังผลลัพธ์ก็คือให้มันเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าไอ้ callback ทุกตัวเนี่ย มันจะอ้างอิงไปถึงตัวแปรตัวเดิมนะครับ ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่า ล่าสุดของมันเนี่ยมันจะถูกแสดงผลหลังจาก loop เนี่ยมีการประมวลผลนั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะป้องกันปัญหานี้ได้โดยการใช้ for loop แล้วก็การประกาศตัวแปร loop ด้วย let นั่นเองนะครับ ซึ่งการประกาศตัวแปรด้วย let เนี่ยมันจะสร้าง block scope ให้กับการวนแต่ละครั้งนะครับ หรือว่าการ loop แต่ละครั้งนั่นเองนะครับ พร้อมกับตัวแปรที่ต่างกันนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันถ้าเกิดว่าผมเนี่ยทำการใช้ for loop นะครับ เดี๋ยวผมจะลบอ่า comment code ทิ้งไปแล้วกัน ผมก็จะมีการใช้ for loop let i เท่ากับ ศูนย์ ถ้าเกิดว่า i น้อยกว่า สาม ให้ i บวกบวก แล้วผมก็จะมีการใช้ set timeout นะครับ console log i แล้วก็ หนึ่งร้อย นะครับ อ่า ตรงนี้ครับ ทุกคนก็จะเห็นผลลัพธ์นะฮะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะออกมาเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ ต่างจากเมื่อกี้เลยที่มันออกเป็น สาม หมดเลยนะครับ หรือวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยทำการเช็คนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเขียนโค้ดโดยการใช้ array method ได้หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นในกรณีที่เราเนี่ยมี array นะครับ เราเนี่ยก็สามารถใช้ตัว for each ในการ loop ข้อมูลใน array ได้นะครับผม ก็ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะ comment code ตรงนี้ทิ้งไป ผมจะสร้างตัวแปร r มานะครับ มีค่าเก็บไว้ a b c นะฮะ จากนั้นผมก็จะดึงตัวแปร r มาใช้ for each ซึ่ง for each ก็จะรับนะครับ parameter มา สอง ตัว value แล้วก็ index จากนั้นก็ return นะครับ เรียกใช้ set timeout นะฮะ console log ผมจะ log ในส่วนของ index ของอ่าค่าแต่ละตัวนะครับ อ่า ตามนี้นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลที่ได้ก็จะแสดงผลเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง นั่นเองนะฮะ ตรงเนี้ยก็คือในการ loop แต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะมีการสร้างฟังก์ชัน scope ตัวใหม่ทุกครั้งนั่นเองนะครับผม ต่อไปมาดูเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือปัญหาเรื่องของการใช้ this keyword นั่นเองนะครับ ซึ่งใน JavaScript เนี่ย เราสามารถใช้ฟังก์ชันเป็น method ได้นะฮะ แล้วก็เวลาที่เราเนี่ยมีการใช้ฟังก์ชันเป็น method นะครับ ในสถานการณ์นั้นเนี่ย ไอตัว this keyword ภายในฟังก์ชันเนี่ย มันจะอ้างอิงไปถึง object ที่มันมีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูโค้ดตัวอย่างกันนะครับ ผมจะมี object นะฮะ แล้ว object ตรงนี้ครับ ผมก็จะมี property ชื่อว่า msg เก็บข้อความไว้ว่า hi นะฮะ จากนั้นผมจะมีฟังก์ชันนะครับ หรือว่า method นะครับ ชื่อว่า show message จากนั้นข้างใน method ตัวนี้ผมจะมี set timeout นะครับ แล้วผมจะมี callback function นะฮะ จากนั้นผมจะ console log นะครับ แล้วก็ผมจะใช้ this keyword ในการเข้าถึงตัว property msg ตัวนี้นะครับ หลังจาก ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ยก็ให้มันแสดงผลนะฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะลองเรียกใช้ method show message ตัวนี้นะครับ แล้วมาดูผลลัพธ์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมก็จะดึง object มาแล้วก็เรียกใช้นะครับ show message ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าตรงคอนโซลเนี่ยมันจะขึ้นมาว่า undefined นะฮะ ตรงเนี้ยทุกคนอาจจะเกิดความสงสัยแล้วนะฮะว่าทำไมเรามีการใช้ this keyword นะครับในตัว method ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เข้าถึงตัว M S G ก็คือ property ตัวนี้นะครับทำไมมันถึงไม่เป็นค่า hi ออกมา แต่ขึ้นเป็น undefined แทนนะครับ ตรงนี้ก็คือไอตัว this keyword เนี่ยมันอยู่ภายใน callback function ใช่ไหมฮะ ก็คือจะเป็น callback function ของ set timeout ตัวนี้นะครับ ซึ่ง this keyword ที่มันอยู่ใน callback function ตรงเนี้ยนะครับ มันไม่ได้อ้างอิงถึง object ตัวเดียวกันนะครับ กับตัว show message ตัวนี้นะครับ ค่าที่ได้ก็คือมันเลยออกมาเป็น undefined นั่นเองนะครับ ในการแก้ปัญหาเรื่องของ this keyword ตรงนี้นะครับ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนจากการใช้ตัวฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ให้เป็น arrow function นั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยลบฟังก์ชันตรงนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ arrow function นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าค่าที่ได้ก็จะออกมาแล้วว่าเป็น hi นั่นเองก็คือไอ้ this keyword ตัวเนี้ยมันอ้างอิงไปถึงตัว M S G ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนมันก็จะมีปัญหาแบบเดียวกันเกิดขึ้นอีกนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยลองทำการ destructuring นะครับในส่วนของ method ตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเป็นฟังก์ชันนะครับ แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ anonymous function แบบนี้นะฮะ จากนั้นผมจะสร้างตัวแปรก็คือ destructuring นะครับ show message มาจาก object นะครับ แล้วผมจะเรียกใช้ฟังก์ชัน show message อ่า ตรงนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะขึ้นเป็น undefined เหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมฮะ ตรงนี้ครับหลายคนก็อาจจะเกิดความสงสัยนะครับว่า แล้ว best option หรือว่าวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันปัญหาตรงนี้คืออะไรนะครับคำตอบก็คือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ this keyword นั่นเองนะครับ ก็มาดูวิธีการแก้ไขปัญหาตรงนี้กันโดยที่ไม่ต้องใช้ this keyword นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลบโค้ดตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ผมจะสร้างตัวแปรนะครับ object ขึ้นมา แล้วก็ผมจะสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า I I F E หรือว่า immediately invoke function expression นั่นเองนะฮะ อ่ะ ผมก็จะมีฟังก์ชันนะครับ create ผมจะสร้างตัวแปร M S G มาเก็บ hi ไว้นะฮะ แล้วผมจะมีฟังก์ชันข้างในนี้ครับ ชื่อว่า show message แล้วก็ set timeout นะครับ console log นะฮะ ว่าดึงตัวแปร M S G มาแล้วก็กำหนดนะครับหน่วงเวลา หนึ่งร้อย นะครับ แล้วผมจะมีการ return นะครับ ก็คือ show message นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เราอ่า return ตัวฟังก์ชันตัวนี้ออกไปนะครับ โอเค สุดท้ายก็คือเราจะต้องมีวงเล็บปิดแบบนี้ด้วยนะฮะ ทีนี้ลองมาเรียกใช้กันดูนะครับ ก็ผมเนี่ยจะใช้ set timeout ตรงนี้นะฮะ แล้วผมจะทำการดึง object มา แล้วก็เข้าถึงนะครับตัว show message กำหนดหน่วงเวลา หนึ่งร้อย นะครับ อ่ะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเป็น hi นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการ destructuring ใช่ไหมครับ ก็ลองมาดูนะฮะ ผมจะสร้างตัวแปรแล้วก็ destructuring show message มาจาก object นะครับ อ่า เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าค่าที่ได้นะครับ ก็จะได้ hi เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของ this keyword อะไรแล้วนะครับ ตรงเนี้ยโค้ดที่เราสร้างขึ้นมาก็คือเราเนี่ยมีการสร้าง object นะครับ โดยการใช้ตัวฟังก์ชัน create ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอ้ฟังก์ชัน create ตัวเนี้ยมันเป็น I I F E ก็คือเป็นฟังก์ชันที่มันจะประมวลผลหลังจากที่เราเนี่ยมีการประกาศนะครับ จากนั้นไอ้ตัวฟังก์ชัน create เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการ return นะครับ เป็นอ่า method ตัวนี้ก็คือ show message นั่นเองนะฮะ ซึ่งเจ้า show message เนี่ยมันก็คือ closure นั่นเองนะครับ ไอ้ closure ตัวเนี้ยมันก็จะทำการเข้าถึงตัวแปร M S G ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าหลังจากที่ไอตัว parent function ก็คือจะเป็น create เนี่ยนะครับ มันได้ทำการประมวลผลแล้วก็ตามนะครับ ก็จะเห็นว่านี่คือจะเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนเนี่ยระวังไว้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบั๊กต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นใน JavaScript นั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้ครับจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ เพราะว่าการที่เราเนี่ยเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในการเขียนโปรแกรมนะครับ มันก็จะเป็นผลดีกับตัวเราเองมากๆเลยนั่นเองนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่อง patiphan phengpao นะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผม แล้วเจอกันครับ